สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ TCG PlayGround Channel การ์ดเกมกาวๆที่คนเล่นไม่กาวครับผม วันนี้ก็อยู่กับแอดซันโซคนดีคนเดิมนะครับผมกับ Battle Spirit Card อี พี สอง นะครับ สิบ เรื่องควรรู้สู่การเป็นผู้เล่นสีขาวนะครับ ก็หลังจากที่เราทำคลิปสีแดงกันไปแล้วนะครับ ก็ ต้องมีสีขาวตามมานะครับ เพราะว่ามันเป็นสีที่มี ขั้วแตกต่างกันนะครับผมมันจะได้เข้าใจง่าย ๆนะครับผม นะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งโดนเพื่อนป้ายยามาให้เล่น Battle Spirit นะครับ หรือว่า มีความ ตั้งใจอันแรงกล้านะครับ ที่จะเป็นผู้เล่นสีขาวนะครับผมแต่ยังไม่รู้ว่า เล่นยังไง หรือว่าต้องมี mindset หรือว่าแก่นของมันอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ลองมาดูคลิปนี้ก่อนก็ได้ครับเผื่อคุณจะได้อะไร กลับไปประกอบการตัดสินใจนะครับ ในการจัด deck หรือในการเลือกซื้อนะครับ อ่าโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยว แอดเริ่มเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่า อาจจะต้องนานนิดนึงนะครับผม อ่ะ หัวข้อแรกของเรานะครับก็คือภาพรวมของ deck สีขาวนะครับผม deck สีขาวเนี่ยจะทำเกมโดยการยกกับยัดนะครับ เวลายกขึ้นมือยัดเข้า deck นะครับ แต่เราเรียกกันสั้นๆนะครับ ยกยัดนะครับผมให้ ให้รู้กันนะครับ ให้เป็นการรู้กันแต่ว่าเวลาพูดเทคก็ยกขึ้นมือครับ อ่ายกขึ้นมือยัดใต้ deck อะไรเงี้ยมัน มันมันมัน มันเข้าปากดีนะครับผมอ่าเอางี้แล้วกันนะครับ ยกได้หมดเลยทั้ง Spirit Ultimate Nexus นะครับผม อันนี้คือ เป็นการเคลียร์บอร์ดของสีขาวนะครับ ซึ่งข้อดีของการยกยัดเนี่ย ก็คือเราจะไม่โดน burst เราจะไม่โดน burst เมื่อถูกทำลายเมื่อสูญสลายนะครับเพราะมันไม่ใช่ทั้งการถูกทำลายและสูญสลาย มันเป็นการออกจากสนามนะครับ ซึ่งของ patch ไทยตอนนี้การ์ดการ refill มันยังไม่ค่อยมี แล้วของ patch ภาษาญี่ปุ่นตอนนี้เยอะแล้วและเริ่มมาทุกสีแล้วนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เราทำเกมด้วยการยกยัด และเราปิดเกมโดยการตีนะครับ สีขาวนี่แหละตี ตีหนักหนักลุกเยอะๆ สีขาวนี่คือ แม่งลุกเยอะกว่าสีเขียวอีก จริง ๆ คือมันเป็นสีที่แบบ ลุกง่ายนะครับ ลุกง่าย ลุกได้ ลุกดีนะครับผมจำไว้เลยสีขาวเนี่ย ลุกไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยแทบไม่มีเงื่อนไขตีทีละครั้งลุกเนี่ย อันนี้คือแบบหน้าด้านๆเลยครับ นะหรือยกได้ลุกอะไรเงี้ยอย่างตีวิกรมตัวกลางเงี้ยเออ นี่คือการปิดเกมของสีขาวนะครับผม อ่ะและเอกลักษณ์ของสีขาวนะครับ อีกอย่างนึงก็คือ เอ่อตัว text shield นะครับผมซึ่งเป็น อ่าความสามารถที่สีอื่นไม่มีนะครับ ไม่มีเลย เราจะเจอได้แค่ deck สีขาวเท่านั้น แล้วแบบมันเป็นความสามารถที่เด่นมากนะครับผม shield เนี่ยก็คือ ตามชื่อเขาคือเป็นโล่โล่ป้องกันนะครับผม shield สีไหนก็จะไม่รับผล Spirit Magic Nexus นะครับ ของสีนั้นนะครับ shield ของ patch ไทยตอนนี้ก็จะมีอยู่ สาม รูปแบบนะก็คือ shield แรก shield แรกก็ shield Spirit Ultimate Nexus นะครับผมอ่าก็คือจะเป็น shield Heavy Shield คือ shield ที่สองนะครับ Heavy Shield ก็จะเป็น Spirit Ultimate Brave Nexus นะครับ shield สี่อย่างนะครับผม และ shield อันต่อมาก็คือ Ultra Shield นะครับผม Ultra Shield ก็จะเป็น shield Spirit Magic Ultimate แล้วก็ Nexus นะครับ จะไม่ shield Brave นะครับ จะสลับกัน Heavy กับ Ultra จะไขว้กันอยู่นะครับผม แต่ช่วงหลังๆมานี้เหมือนกับภาค God King เนี่ยก็จะมี Ultra Heavy มาแล้วนะครับ ก็คือผสมแม่งหมดเลยนะครับผม ก็จะเป็น shield ทุกอย่างที่เป็นสีม่วงครับ อย่างไอตัวแมมมอสอะแมมโมเอจิตอะเออนั่นแหละตัวนั้นเป็น Ultra Heavy นะครับผม ถ้าของญี่ปุ่นก็จะพิเศษหน่อยนะครับผมก็หลักๆ อันใหม่หลักๆที่เฟียวๆก็จะเป็นเกนโซโคนะครับผม จะเป็น shield คล้ายๆกันนะครับ แต่เราจะเพิ่มเทคไม่ถูกป้องกันยัดมาใน shield เลย เฟี้ยวไหมเออคือนอกจากมึงจะ shield แล้ว มึงข้ามหัวโดยกำเนิดเลย เออ ใช่นะครับผม นะและการข้ามหัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของ สีขาวเหมือนกันนะครับผม เวลาเรานึกภาพสีขาวตีก็นึกภาพแบบเป็นป้อมปราการใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ กันไม่ได้จริงๆ คือแบบมันไม่สามารถเอาตัวเข้าไปปะทะได้เอออะไรอย่างนี้นะครับผมมันจะต่างกับการไม่ถูกป้องกันของสีเหลืองนะสีเหลืองมันจะเป็นตัวเล็กๆเงี้ยมุด มุดเอานะครับเหยียบเหยียบกระบาลเราขึ้นไปนะครับสีขาวไม่ใช่นะครับ ไม่สามารถเข้าไปต่อต่อต้านมันได้เลยนะครับ คือถ้าเข้าไปนี่ เหมือนเอาเหมือนวิ่งชนรถสิบล้อครับ อะไรอย่างนี้นะครับผม อืม นี่ก็จะเป็นภาพรวมหลักๆนะครับผม ส่วนเอฟเฟกไม่รับเทคเนี่ย ก็อันนี้จะไม่ใช่เอฟเฟกที่เฉพาะตัวนะครับ มันทุกสีช่วงหลังๆเนี่ยมันจะมีหมดนะครับ เพราะถ้าไม่มีบอร์ดแตกนะครับ โดนสีขาวยกบอร์ดแตกนี่ไม่ไหวนะครับผม อืม หลักๆนะ ประมาณนี้นะครับผม จุดเด่นของการ์ดสีขาวแต่ละชนิดนะครับ มาดูกันที่ตัวสปิริตครับ ตัวสปิริตตัวเจ้าสาวเนี่ย ผมเอามาเพราะอะไรหนึ่งผมชอบ art ส่วนตัวเลยนะ ผมชอบมาก สองนะครับ มันเป็น เป็นสปิริตที่มีเทคแบบว่าเปิดหาของแล้วก็ วาง Nexus จากมือได้ เออ มันตั้งบอร์ดเร็ว นะครับ ซึ่งตัวแบบเนี้ยมีน้อยนะครับผม แต่ให้ดูว่าเนี่ยเนี่ยคือแบบสุดยอดแล้วของของของสปิริตนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงเทคเทนเซมาเลยนะ นี่คือแบบว่า เอาแค่แบบวาง Nexus ก่อนนะครับผม เออ แค่นี้ก็เจ๋งแล้วนะครับผม ไม่นับพวกก็อตซีนะก็อตซีก็ก็คือเป็นของดีอยู่แล้ว อันนี้อยู่ในช่วงของคิเกนเจ้าหญิงหิมะมันก็จะไม่มีก็อตซีไง อ่ะใบที่สองใบที่สองเนี่ย ความเก่งของมันจริงๆ อันนี้ พูดถึงภาพรวมนะ มันจะเป็น Nexus ประเภทที่แบบว่าบวก gem บนสนามอะเช่น ถ้าเราจะไล่อะไรอย่างเงี้ยเออ ถ้าเราจะไล่การ์ดที่กำหนด การ์ดสีขาวคอที่กำหนดเงี้ยมันจะเพิ่ม gem ขาวมาอีกสองเม็ดอย่างเงี้ยคือไอ้ Nexus เนี้ยมันจะเป็นสาม gem ขาวนะครับผมถ้าเราจะทำการอัญเชิญนะครับผมไอ้ นั่นน่ะ พวกสมิงจากกลนะครับผมมันจะเป็นสาม gem ขาว ใช่ ก็มันทำให้เรา เรียกการ์ดได้ได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่าสีขาวแม่งตัวใหญ่จริง เวลาเล่นสีขาวผมจะรู้สึกว่าผมผมหนักหนักมือแปลกๆอ่ะเหมือนถือเหล็กอ่ะก็สีขาวมันคืออัญมณีสีขาวก็คือ เพชรอ่ะ มันมันแกร่งมากแล้วมันหนักมากจริงนะครับถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้เราก็จะไม่สามารถเข้าถึงมูลค่าที่แท้จริงของเพชรนะครับโอ้โหคมจริงๆให้ตายเถอะคิดได้ยังไงนะครับผมอ่ะ Nexus สรุป บวก gem นะครับผมบวก gem เพิ่มนะ อ่ะ magic magic อันนี้ก็คือจะเป็น magic พวกป้องกันป้องกัน magic ป้องกันที่ดีที่สุดของ Battle Spirit อยู่ที่สีขาวนะครับผม อืมมีทั้งจบ step สี่ขึ้นไม่เข้า life อะไรไม่เป็นศูนย์ life ไม่เป็นหนึ่ง life ไม่เป็นสอง battle นี้ไม่เสีย life อยู่นี่หมดอยู่กับสีขาว หมดเลยนะครับสีอื่นจะเอาไป ก็ก็เรื่องของสีอื่นแต่ส่วนใหญ่แล้ว ต้นกำเนิดมันนะมันมาจากสีขาวนะครับแก่นแท้ของมันอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะ แล้วก็จะเป็นเวทใบเทคยกอะไรอย่างเงี้ยยกยัด ชี้ดอนบล็อกอะไรอย่างเงี้ยเยอะครับ อ่าแล้วก็ ตัวของ Brave นะครับ Brave ของสีขาวเนี่ย ไม่ขออะไรมาก ขอมี shield กับขอมี gem แค่นี้เลย อยู่แหละ อ่ะอันนี้ Absolute Caliber ก็ถือว่าเป็น อ่าอันนี้เป็นตัวนี้เป็น Heavy Shield ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่ง แล้วก็ ถ้าเอา patch ไทยนะ Midnight Sun ดาบ Midnight Sun นี่คือดี มาตั้งแต่ใบแรกนะครับ ออกแบบได้แบบดีมากนะครับ Midnight Sun ก็คือ shield shield สี่สีนะครับผม แล้วก็ไอเทคลัสติกเนี่ยถือว่าโกงมาก แล้วเดี๋ยวมันมีร่างสองรีไววัลมาอีกที่แบบว่าเป็น Excel ยกได้อะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้นะครับผมจุดเด่น นะครับ เป็น Brave ที่มี gem นะครับ อันนี้เด่น Brave ยกดีไหมก็ดีครับ ดีดีดีหมดนะ Brave ตียกได้ก็เหมือนสีแดง Brave ตียิงจั่วอย่างเงี้ย แต่ของสีขาวมันจะไม่ใช่ยกจั่วนะ นั่นจะเป็นยกได้คออะไรอย่างเงี้ยครับใบใบจั่วมันจะไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวเราจะพูดกันในหัวข้อต่อไปแล้วกันนะครับผม อ่ะการเพิ่มมือของสีขาวนะครับผมเห็นบ้างเมื่อกี้ ผมพูดถึง Nexus นะ แต่ผมไม่ได้พูดถึง Nexus ที่เพิ่มมือนะ สีขาวหามือจากไหนครับ หามือได้จาก ความโลภครับ ความโลภและความริษยาครับทำไมถึงเป็นความริษยาครับ เพราะว่า Nexus ของมันในการเพิ่มมือก็คือเห็นเขาจั่วครับ เราอยากจั่วบ้าง เนี่ย อย่างบ้านจรวดใบซ้ายคอสี่อ่ะ อ่าจั่วแล้วพี่อ่ะพี่จั่วกี่ใบสองใบแล้วผมจั่วด้วยดิอ่าอันนี้คือความโลภและความริษยานะครับผม ประมาณนี้เลย เนี่ยเรากะเราหามืออย่างนี้นะครับผมเนี่ยอย่างบ้านกฤษณะ ใบขวาไงก็คือ อันนี้ก็จะโลภน้อยหน่อยอ่ะพี่พี่จั่วสองเอ้ยผมผมผมจั่วจั่วตามหน่อยแล้วกันจั่วจั่วเป็นจั่วเป็นพิธี พี่จั่วสี่พี่จั่วสองผมผมจั่วหนึ่งพอนะแต่ นับเป็นครั้งนะครับ อันนี้นับเป็นใบนะครับ ก็ แล้วแต่ชอบแล้วก็สีขาวก็จะตั้งเกมแบบด้วย Nexus พวกนี้เยอะนะครับผม อ่า นี่คือการเพิ่มมือแล้วส่วนตัวกลางเนี่ย ตัวนี้คือโดลิสติกไปแล้วนะครับ เหมือนจะไม่โกงแต่โกงนะครับ คือ มัน late game มันเหี้ยมากครับ คือแบบ มันเป็นสี่ลดสามอ่ะ มันจ่ายหนึ่งลงแล้วแบบถ้าเรามือศูนย์เนี่ย อารมณ์บัดดี้ไฟอ่ะ Dragonic Grimoire คุณก็ลงไปดิใบนี้ครับ มือศูนย์ลงฝ่ายตรงข้ามมือกี่ใบมือเจ็ดจั่วเจ็ดครับ มันจั่วจนมือเท่าฝ่ายตรงข้ามอ่ะแล้วมันแจก shield เออ มันเก่งมากนะครับ สวยและเก่งก็คือธีมเจ้าหญิงหิมะของคิเกนนี่คือแบบว่า ทำให้เราเห็นภาพสีขาวได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ นี่คือการเพิ่มมือสีขาวนะ เนี่ย มัน มันจะมันจะมันจะด้อยกว่าสีแดงหน่อยนะครับผม ไม่หน่อยอะมากเลย มันจะด้อยมากนะครับ เราจะเน้น call กับเน้นการตั้งบอร์ดซะมากกว่า คือถ้าบอร์ดเราไม่แตกอะเราก็จะมีมือนะครับจำไว้อย่างนี้ ทำให้บอร์ด ทำให้บอร์ดเราอยู่ยั้งยืนยงให้ได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวโอเคนะ อ่ะ call ของสีขาว call ของสีขาวนี่ถ้าเทียบกับสีแดงใน อี พี ที่แล้วนะ เยอะมากตะแปะไก่มากเลยนะครับผม แบบเนี่ย จ่ายสามเนี่ย Excel Maiden ใบซ้ายเนี่ยนะครับ อยู่ดีๆ คือแบบว่าอ่ะ boost call แทนเลย คือเอาคอนเซ็ปต์สีเขียวมาใช้เฉยเลยนะครับผม ง่ายๆอย่างนี้นะครับผม อืม นะครับ ใบกลางจากาน่านะครับ นอกจากเอฟเฟกต์ไคโฮนะครับ มันยัง ได้ call สองเมตรจากวอยเองด้วยนะครับ เนี่ยก๊อปเขียวกันมาเลย สองเนี่ยใบคอสามตัวใบซ้ายไมเดนกับจากาน่าเนี่ย แทบจะก๊อปเขียวมาเลย call นี่ไม่ยากเลย เอาบอร์ดให้กูก่อนแค่นี้แหละ ยืนให้อยู่ เดี๋ยว call มาเองนะครับผม call มาเอง call มาเสร็จปุ๊บมี call เล่นของบอร์ดใหญ่ปุ๊บเดี๋ยวมือมาเองครับเพราะบอร์ดเราไม่แตก ผมเคยเจอผู้เล่นขาวแบบว่ามันไม่ได้ใส่ใบจั่วอะไรเยอะเลยนะ ไม่ได้ใส่บ้านจรวดที่ด้วยแต่แบบบอร์ดมันไม่แตกอะ่ะ มีชิวหน้าชิวหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยืนเฉยๆมันก็ค่อยๆจั่ว มันก็ค่อยๆตีมัน อืม มันกดดันเขาด้วยการตีจริงๆอะแล้วแบบพอฝั่งเขากดดันมากคือเราไม่จำเป็นต้องใช้มือเยอะขนาดนั้นนะจะเอามือเป็นพัดมาทำอะไรอะ ในเมื่อส่วนใหญ่มันคือ spirit ไง อืมไม่ใช่ magic magic ขอถือสักสองใบบนมือก็โอเคละกันพลาดนะครับผม เนี่ยใบขวาเงี้ย ยืนขู่เลย turn turn สองวาง call ไว้สองเมตร วางโล call ไว้ life แตกเปล่า life ไม่แตก boost สามเม็ด เอ้ย boost สองเม็ดนะครับ เข้า turn จะได้อีกเม็ดหนึ่ง เก่งแล้ว turn turn แรก boost ได้สองเม็ดนะครับ พลังเบิ่มเริ่มเลย ถ้าวางไว้สองก็เจ็ดพันนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับคอของสีขาว เห็นว่าว่ามันมันง่ายกว่าสีแดงเยอะ อ่ะ รูปแบบสนามของสีขาวนะครับจริงๆตอนแรกทำมา ทำมาเป็นอีกแบบหนึ่งแต่ว่าพอไปปรึกษาแอสโซลีนดูแล้วเขาบอกว่าให้เล่นเป็นหน้าสามหลังสองนะครับผม หน้า หน้าสองนี่ก็จะเป็นสปิริตที่เป็น ตัวตีกับตัวตัวเคลือบตัวเคลือบบอร์ดแล้วกันอย่างคอร์ห้าตัวซ้ายก็จะเป็นตัวเคลือบบอร์ดนะครับ ให้ไม่รับ spirit Ultimate Nexus นะครับโคตรโกงเลยเฮียคือ deck เฮียนี่แจกไม่รับแบบรัวๆเลยนะครับผม ใบขวาเป็นใบตีลุกได้นะครับ อันนี้ Brave แถมมาให้นะครับ ก็ข้ามหัวซ้ายเออเนี่ย Brave ซ้ายขวาเนี่ยข้ามหัว ข้างขวามันจะเป็นลุกได้และแจก shield อีกนะครับผม ทำไมเคลือบแล้วต้องแจก shield อีกเพราะว่า ภาษาญี่ปุ่นนะ battle ญี่ปุ่นมันจะมีแบบว่าเทค กันไม่ได้ยกเว้น shield อะไรอย่างเงี้ยเออหรือเป็นไร้สีอย่างเงี้ยถ้าเป็นไร้สีก็โดนซ้ายเคลือบนะครับถ้าเป็นขอ shield ก็จะโดนขวานะครับต้องเป็นยิงทะลุแบบไม่มีเงื่อนไขเลยซึ่งน้อยนะครับ บอร์ดนี้คือค่อนข้างจะแข็งนะครับสำหรับห้าใบนะเล่นจริงมันไม่ได้มีแค่นี้นะผมบอกไว้ก่อนนี่คือผมยกตัวอย่างมาให้นะครับนี่คือข้างหน้าสองใบ นะครับผม ไอ้ Brave เนี่ยก็คือมาจากแกนสโตนนะครับผม นะ อ่ะหลังข้างหลัง สีขาวคือโลกขาวนะครับโลกขาวนี่คือเอาไว้ เป็นของกันนะครับเวลาเสีย life แล้วก็ยกเขาสวนก่อนเลยครับหนึ่งใบอะไรเงี้ยแล้วก็ พอเราตีด้วยใบขวาใช่ป่ะเราฟื้นสภาพปุ๊บโลกขาวก็พลิกมา แล้วก็ทิ้งมือเขาอีกได้นะครับแล้วก็ตอนมัน ตีวอล์กอะเอฟเฟกต์ยกอะมันทะลุนะครับผม ทะลุแบบไม่มีเงื่อนไขเลยโคตรเก่งเลยโลกขาว นะครับ พออยู่กับโลกขาวเก่งกับอยู่กับ deck ขาวจริงๆคืออันนี้โอเค โอเคมากๆนะครับไม่ใช่แบบโลกอื่นที่แบบว่าไปอยู่กับสีอื่นแล้วเก่งงี้ไม่โอเคไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ อ่ะใบขวาบอกแล้วว่าเมื่อกี้มันมีเป็นใบแบบเห็นเขาเพิ่มมือใช่ป่ะ แล้วเราก็จั่วตาม อันนี้ เราเป็นความริษยาครับแต่เราไม่ใช่ความโลภครับเราเป็นริษยาบวกกับอาฆาตครับจั่วมากเหรอมึงจั่วเท่าไหร่ทิ้งเท่านั้นเลยครับ อะไรอย่างนี้นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใจใจหยาบหน่อยนะครับก็ตั้งบ้านจรวดไว้ใบหนึ่งแล้วก็ตั้งภูเขา คอสาม ใบขวานี่ใบหนึ่ง ก็จะเป็นเขาจั่วสองเราจั่วสองแล้วเขาทิ้งสอง เย่นะครับก็คือมึงจั่วทิ้งอ่ะกูจั่วตามนะครับ รับบาปเข้าไปสีมนุษยชาตินะครับผม ก็ ขอให้สนุกกับการเล่นกับสีขาวนะครับผมสำหรับ ใครที่ได้เจอ Nexus บ้าบอนะครับสองใบนี้พร้อมกันนะอ่ะนี่ก็จะเป็นตัวอย่าง สนามของสีขาวนะครับผม อ่ะการเล่นต้นเกมของสีขาว ใจเย็นๆการเล่นต้นเกมสีขาวตั้งบอร์ดนะครับ ตั้งบอร์ดคุมเกมนะครับ concept แรกนะครับผมตั้งบอร์ดคุมเกมตั้งบอร์ดเรา และให้บอร์ดเราอะคุมเกมเขาคือยังไงเริ่มก่อนครับ วาง บ้านจั่ว เออวางบ้านจั่วตามเลยคือหามือ เขาก็จะไม่ค่อยอยากจั่วเพราะยิ่งเขาจั่วมากเราก็ยิ่งจั่วเราก็ยิ่งจั่วจั่วได้มากเออ ติดอยู่ดีก็ติดอ่างนะครับผม มันอยู่ดีก็รีมิกนะฮะก็จั่วเข้าไป แล้วก็ turn ต่อไปเราก็วางภูเขาอ่ะมึงจั่วมึงทิ้งด้วยแล้วกูจั่วตามก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ นะครับผมเนี่ยเราจะคุมเขาด้วยแค่การวางบอร์ดอ่ะมันก็คุมเกมได้แล้วด้วย Nexus อ่ะมันไม่ต้องใช้คอเลยเห็นป่ะ มันจ่ายสี่ turn แรกจ่ายสี่ turn สองจ่ายสองลง อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็คอสสามลงมาหาของไปเรื่อยๆครับ หรือจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เรามีมือได้ทุก turn อยู่แล้วมั่นใจว่าเราเจอกับ deck จั่วอะไรเงี้ยแน่นอน เราก็วางไว้อย่างนั้นแล้วก็รอหาของแล้วก็ตั้งบอร์ดทั้งหลังไปเรื่อยๆครับฟาร์มหลังไป ฟาร์มหลังไปได้สักสองสามใบอย่างเงี้ยเราก็ ลงสักตัวหนึ่งตียกล่อ burst ฟัน burst เขาอะไรอย่างเงี้ยเออสีขาวเป็นสีที่ฟัน burst ได้นะครับเออลืมบอกไป ในตอนแรกนะครับมันจะมีตัวฟัน burst อยู่ ประมาณนี้อ่ะ จดไว้นะครับ ข้อหกนะครับการตั้งเกมของสีขาว ตั้งบอร์ดคุมเกมนะครับ ต้นเกมตั้งบอร์ดคุมเกมนะครับ อีกทีนะ ต้นเกม ตั้งบอร์ดคุมเกม โอเค หัวข้อต่อไป การทำเกมของสีขาวก็อย่างที่บอก พอเราเริ่มตั้งบอร์ดได้นะครับ เราก็จะทำเกมด้วย burst นะครับ สีขาวทำเกมด้วย burst พอ burst อะไร burst มันคือใบยกยัดอย่างดีนะครับ เราเราต้องได้เจ็บก่อนสัก life หนึ่งอ่ะสัก life สอง life สีขาวจะฟินมาก แบบปากเปิด burst สวนอย่างเงี้ยใบขวาอย่างเงี้ยยกสามตัวอย่างเงี้ยบอร์ดเขาหายแล้วเขา turn ปุ๊บบอร์ดศูนย์นี่พี่ ฟาดไปครับสอง gem สองทีอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยมีตัวชิลมายืนคุมบอร์ดนะครับ มีเนี่ยใบทำเกมก็เฟลิกนะครับ ก็จั่วสองเหรอพี่ มือเยอะๆบอร์ดเยอะๆก็ล็อกมือกับสนามเอาไว้สี่ใบครับที่เหลือเก็บกับใต้กองครับ คนเล่นญี่ปุ่นรู้ดีนะครับ ว่ามันบัดซบขนาดไหนนะครับ ผมสำหรับใครที่เล่นภาษาไทยแล้วอยากรู้ว่ามัน เลวทรามขนาดไหนนะครับ ลองถามเพื่อนที่เล่นญี่ปุ่นดูนะครับ อืม อันนี้ ลอง search ดูก็ได้นะครับ บี เอส สี่สิบสาม X Rare เบอร์สี่ เฟลิกนะครับ นี่นี่คือ พลิกเกมมาฆ่าฆ่าคนมาหลายคนแล้ว นะครับ ตายหามาเยอะแล้วครับโดนเฟลิกเนี่ยจริงๆ แต่ก็หลายคนนะครับ แบบว่าคลั่งเฟลิกมากถือแม่งสามใบอย่างเงี้ยก็ตายหามาเยอะแล้วเหมือนกันครับ ถือเฟลิกสามใบนะครับ <laughs> อ่าโอเค ตั้งเกมด้วยการ burst นะครับ เพราะอะไรเพราะ burst จะเอ้ยทำเกมด้วย burst เพราะ burst จะทำให้ เรายกบอร์ดเขาได้นะครับ burst คือตัวเคลียร์บอร์ดอย่างดีนะครับ ดีและประหยัดที่สุด นะครับ อ่ะย้อนกลับไปทีหัวข้อแรก ตั้งเกมด้วยอ่าต้นเกมคุมบอร์ดนะครับ ต้นเกมคุมบอร์ดนะ ใช่ไหมกูพูดอย่างนี้ไหม <laughs> ต้นเกมคุมบอร์ดนะครับ กลางเกมใช้ burst อ่ะเอาใหม่แล้วกัน นะครับ แล้วแต่ใครจะทำ ทำเกมโดย burst นะครับ ผมกลางเกมใช้ burst นะครับ และปิดเกมด้วยการโจมตีนะครับผม โอเค การโจมตีของเราก็นี่แหละข้ามหัวยกลุกเรื่อยๆ ยกได้ได้ลุก ยกทะลุด้วยตีวิกรมนะครับ ตัวขวาก็ gem หนักๆนะครับ ทิ้งมือให้จนเหลือหนึ่งเอ้ยจนเหลือเท่ากันนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่จะ ล็อกไว้ที่สองกับหนึ่งนะครับ วอร์เดนเอามา negate เวทนะครับ เวลาเขาใช้เวท burst wall อะไรเงี้ยก็โดดทับเลยครับระเบิดสีขาวนะครับ ไม่ต้องจ่าย soul core ด้วยนะครับผม ปิดเกมด้วยการโจมตีนะครับผม อืม โอเค ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ เอาใหม่ ต้นเกมนะครับ ตั้งเกม ต้นเกม ต้นเกมตั้งบอร์ด ทำเกมด้วย burst นะครับผมนะต้นเกมต้นเกมตั้งบอร์ด ทำเกมด้วย burst ปิดเกมด้วยการโจมตีนะครับ มันพี่มันก็ปิดเกมด้วยการโจมตีทุก deck ปะใช่ ใช่โดยส่วนใหญ่นะครับผม ไม่นับโม่ยิง life แต่ว่าสีขาวมันคือมัน มันตีแบบตีหนักจริงๆอะคือใครเคยโดนสีขาวตี ต้นเกมเอ้ยตีท้ายเกมอ่ะคุณก็จะรู้สึกเลยว่ามันเจ็บกว่าโดนสีแดงตีเยอะนะครับผม บอกบอกไว้เลย บอกไว้นะตรงนี้เลยนะครับผมมันเจ็บมาก มากมากจริงๆนะครับ นะ อ่ะ แล้วก็หัวข้อต่อมานะครับผมการป้องกันที่เหมาะสมกับสีขาวนะครับ โคตรเยอะเฮียพูดถึงเช้าก็ไม่หมดนะครับอเล็กใส่ทำไมอเล็กพี่การ์ดขาวกันเยอะมากใส่อเล็กเหรอใส่มันได้มืออเล็กคือตัวทำมือนะครับอเล็กนี่คือตัวทำมือของสีขาวเลยนะครับเอาว่าการ์ดกันเนี่ยมันเยอะมาก deck เราแพ้การโจมตีแบบไหนแพ้การทำเกมแบบไหนนะครับก็ใส่ของ กันที่อุดจุดอ่อนเรานะครับเช่น เราโดนยิง life ได้อย่างเงี้ยจบ battle มียิง life แล้วก็ปาไป battle นี้ไม่เสีย life อะไรเงี้ยเขาก็จะยิง life ไม่ได้นะครับผม อะไรประมาณนี้หรือ จบ step จริงๆจบ step มันใส่อยู่แล้วแหละเออ มันจะเป็นจบ step คู่อะไร deck เราใช้ Soul Core ไหม เออก็ลองดูเป็น Diamond Wall ก็ได้ถ้าเราเล่นคิเกนก็เป็น Diamond Wall ใหม่เพราะ มันใช้เป็นเกมบุกได้ด้วยคือฟื้นสภาพสปิริตเราหนึ่งตัวนะครับ Diamond Wall ของของ Revival อ่ะมันจะไม่ใช่ยกหนึ่งมันจะเป็นลุกหนึ่งนะครับผม อืมประมาณนี้นะครับสำหรับการป้องกันของ สีขาวนะครับมัน มันไม่รู้จะพูดอะไรเยอะอะเพราะว่า ถ้าพูดเยอะมันพูดไม่จบอืมเอาเป็นว่ามันหาของที่เหมาะสมกับคุณแล้วกันนะครับนะสำหรับการป้องกันที่เหมาะสมกับสีขาว นะครับ คือมันมีคนจัด deck แบบว่า เนี่ยปัญหาเลยนะคือแบบมันพี่ของกันมันเยอะมากแล้วมันแบบใส่ของกันมารัวๆเลยแล้วมันไม่มีของเล่นนะมือมันมีแต่ของกันนะมันก็ไม่ใช่นะเราก็ไม่ใช่ซุนกุรี่นะครับผมตามอนิเมะนะครับ ฉันรอมาได้พอการ์ดกันนะครับอ่าอะไรอย่างนั้นก็เป็นมีมกันไปนะครับผมขำๆนะขำๆอ่า โอเคแก่นแท้ของสีขาวนะครับผม ต้นเกมตั้งบอร์ด ทำเกมด้วย burst ปิดเกมด้วยการโจมตีนะครับผม อ่ะ ขออีกที เปลี่ยนเยอะแล้วแอสซันเปลี่ยนเยอะมากนะครับเอาไม่เป็นไรคือ ผมพยายามย่อยให้พวกคุณจำไม่ง่ายไงก็ต้นเกมตั้งบอร์ด ทำเกมด้วย burst นะครับผมปิดเกมด้วยการโจมตีโอเคนะแก่นแท้สีขาวนะครับจริงๆของสีแดงกูยังลืมไปแล้วเลยครับอย่าว่าเลยของใหม่เลยครับพูดเองก็ลืมเองนะครับผมไม่ได้จดไว้นะคือมัน มันเป็นการด้นกรสดจริงๆอ่ะเออ ใครใครย้อนกลับไปฟังก็ ก็ลองดูครับลองมาโพสไว้ในคอมเมนต์หน่อยก็ได้ นะครับแฮชแท็กไว้ว่าโพสไว้การแอดลืมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ สิบเรื่องควรรู้นะครับสู่การเป็นผู้เล่นสีขาวนะครับผมสำหรับใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมและใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับ Channel TCG PlayGround ด้วยนะครับแล้วก็ของเรามีเพจนะเว้ยมีเพจมี Twitter นะครับบน Facebook กับ Twitter นะครับผมก็ฝาก ฝากไป follow ทวิตด้วยนะครับผมถึงทวิตมันจะเงียบๆหน่อยคือทวิตเราจะไปเล่นกับญี่ปุ่นซะส่วนใหญ่นะครับผม ไทยก็ดูได้ครับไทยไทยก็ไม่เล่นทวิตแล้วแบบ เอออยากกดไว้ก็จะเป็นพระคุณอย่างสูงครับส่วนเพจนี่คือเราก็เอาไว้ แกงกันอยู่แล้วนะครับผมไว้ spoil การ์ดนะครับดู ซี โอ ที ดี นะครับผม อ่ะก็สำหรับสีขาวก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับสีต่อไปเนี่ยจะเป็นสีอะไรนี่ขออุบไว้ก่อนนะครับเพราะว่าต้องดูว่า passion มันอยากทำสีไหนนะครับโอ้โห ติดไปอีกนะฮะชมเองตบเองครับอยู่คนเดียวไม่มีใครเล่นด้วยนะก็จะเป็นอย่างนี้แหละอ่ะสำหรับวันนี้นะครับแอดซันโซคนดีคนเดิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมหรือในไลฟ์วันจันทร์วันพุธนะครับผมรายการปกตินะครับ อ่ะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ